ต่อจาก อี พี ที่แล้ว แม่คะหนูกลัวมากเลยอ่ะ ทำไมวันนี้แม่มาช้าแปลกอ่ะ ก็แม่บอกไปแล้วไงว่าแม่ทำโอที ทำไมอ่ะ แม่ไม่ทำไม่ได้เหรอ อ้าว ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ แม่ไม่ต้องมายุ่ง หนูเอาแต่ใจขึ้นมากแล้วนะ แม่เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ทำไม พรุ่งนี้หนูจะไปไหม ไป งั้นหนูก็ไม่ต้องขึ้นเสียงกับแม่ ค่ะ ถึงบ้านแล้วลูกไปอาบน้ำกินข้าวไป ค่ะ สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ไปลูกเดี๋ยวเราไปกินนักเก็ตไปกินเฟรนช์ฟรายกันไป แม่ หนูไม่ไปได้ไหม ทำไมล่ะ แม่แต่งตัวเฉยเฉยหนูแต่งตัวตั้งสวย แล้วมันผิดผิดตรงไหน ก็ดูสิหนูอายนะ แม่เป็นแบบเนี้ย ทำไมอ่ะแม่ก็แต่งแบบนี้ปกติมันผิดตรงไหนอ่ะลูก ทำไมลูกเป็นคนแบบเนี้ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ทำไมอ่ะมันผิดตรงไหน หนูเถียงแม่หนูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ หนูต้องเรียนนู่นนี่นั่น อ้าว ไม่ไปก็ไม่ไป เพราะว่าแม่ต้องหาเงินส่งหนูเรียน เคไหม ไม่ไปก็ไม่ไป เพราะว่าเขามีของเล่นจับฉลากด้วย แม่ไม่ให้ไปแล้ว เรื่องมาก แม่อย่ามายุ่ง เออ ไม่ต้องมายุ่ง แม่ทำดีด้วยก็ไม่ชอบ อืม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง เด็กเอาแต่ใจ จะเอานู่นจะเอานี่ และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าเอาแต่ใจไปเกินตัว เพราะว่าผลจะตามมา และเรื่องนี้ก็สอนอีกครั้งว่า อย่าเอาแต่ใจพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ต้องหาเงินส่งเรียน พ่อแม่ต้องเหนื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กดีกับพ่อแม่ได้นะคะ บ๊ายบาย